สวัสดีครับ เฒ่าแต่แขวแต่ยังหนุ่ม 3ทิดชาแนลใหม่แล้วครับผม ครับ มื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับ3ทิดอยู่นี่ครับ อยู่ฝายอยู่เครื่องสูบน้ำนี่พี่น้อง ครับ กลับมาพ้อกันช่วงสายๆ พี่น้อง 3 โมง 4 โมงเช้า มื้อนี้3ทิดมาสูบน้ำใส่แตงใส่พืชผลการเกษตรให้ยายนางครับ เพราะว่าอากาศมันร้อนมาได้ 3-4 มื้อแล้วพี่น้อง หลังจากฝนตกมาได้ช่วงหนึ่ง ตอนนี้อากาศร้อนแล้ว แตงก็ต้องการน้ำ ช่วงนี้แตงกำลังออกหมากออกดอกออกผลครับ น้ำในลำห้วยก็เริ่มแห้งขอดแล้ว อันนี้แต่ว่าก้นฝาย ทั้งพี้สิเป็นหน้าฝายครับ น้ำก็พออยู่ดอก ไอ้ที่เพิ่นปลูกข้าวโพดปลูกหยังก็น่าสิพอ มุมปีกุ้มแล้งอยู่ครับนี่ เพราะว่าเดี๋ยวมันก็ขาดหม่องนี้ครับ แตง3ทิดก็จะได้สูบอีกประมาณจักบ่เกิน 3 เที่ยดอกพี่น้อง เพราะว่าตอนนี้มันก็ออกหมากแล้ว หมากแง่หมากหยังแล้วครับ ครับ ก่อนอื่นเช้ามื้อนี้ก็เป็นเช้าวันที่ 27 ครับ บ่เช้าดอกพี่น้อง สวย สวยมื้อนี้เป็นสวยวันที่ 27 ครับ 27 มีนาคม พ.ศ. 2568 ครับ ครับ นี่ครับ มากับหลาน มากับหลาน สวัสดีจ้าหน่อย สวัสดีจ้าหน่อย ไปไป ติดเครื่องติดหยังเรียบร้อยแล้ว น้ำขึ้นแล้ว ตอนนี้ก็สิสูบยากจักหน่อย ดูดน้ำขึ้นจักหน่อย ยากจักหน่อยพี่น้อง เพราะว่าน้ำมันก็เหลือน้อย มันต้องได้เอาน้ำล่อครับ มันเป็นปั๊มรุ่นเก่าอยู่ ปั๊มหอยโข่ง ปั๊มหลอดครับ แดด แดด แดดคือเก่ามื้อนี้ แต่ว่าอันไคเนี่ย ยามเช้าก็มีความเย็นอยู่ครับ มีหมอกมีหยังอยู่ อันเฮ็ดอันนั้นครับ อันเฮ็ดร่องน้ำให้ยายนางใหม่ก็เลย มาดูดน้ำสวยสายจักหน่อย ไปย่างลูกย่าง หลานก็อยากมานำ แดด โอ้ แม่นหยังนี่ ไปเอาหนูบ่นี่แหม หนูบ่ ไป ไป ไปทางพี้ลูก ไปทางพี้ นี่ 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 ไปนี่ละ ของเก่าเฮานี่แหม ทางเก่าเฮานี่ มื้อนี้ยายนางกะพุ้นละครับ เข้าตลาดไปโรงพยาบาลพุ้นละ หมอนัด ความดันเบาหวานผู้เฒ่านั่นละมื้อนี้ แดดครับ แดด ส่วนนั่นอ้อยอยู่หน้าท่ง3ทิดนั่น ที่3ทิดไปเบิกนั่นแล้วแล้วครับ แล้วมื้อนั้นเลย เขียวให้แล้วมื้อนั้นเลยครับ เพราะว่าเฮาเฮ็ดสาย ได้เฮ็ดแต่ช่วงบ่าย มันใส่เกียร์เร็วบ่ได้ครับ เพราะว่าอ้อยมันก็เริ่มใหญ่ มันก็เริ่มปกคลุมช่องที่เฮาสิเอารถเข้าแล้ว ได้ใส่เกียร์หนึ่งครับ ย่างค่อยๆ มันก็เลยสายจักหน่อย แต่ว่าก็แล้วแล้วล่ะ เหลือแต่อ้อยป่านี่ครับ ป่าหน้าทุ่งเหลือแต่เฮาสิ ฝนตกลงมาเฮาเอาปุ๋ยเอาหยังไปบำรุงเอาเนาะครับ ป่านี่ก็หญ้าแห้ง ที่เฮาสูบน้ำใส่นะครับ อ้อยก็เกิดดี หญ้าก็เกิดหลายครับ อันนี้คุณแม่พยอมเพิ่นมาเกี่ยวหญ้าออกจากข้าวโพดเพิ่น เอาไปให้งัว มากับหลานนี่แหละ ไป ไปเข้าฮ่ม ไปพุ้น เดี๋ยวไปพ้อกันอยู่สวนยายนางพุ้นพี่น้อง มา เข้ามาในสวนในไฮ่แล้ว หลานน้อยก็นำมานำ จะกินบักตาลว่าซั่นนี่ บักตาลเพิ่นมาขึ้นเอาบักตาลมื้อเช้าน้องต้น พี่น้องต้นหนึ่ง ได้บ่หลายดอก เพิ่นเอาไป มันสิแก่ก่อน เอาซุมมันแก่ครับ น้ำกำลังเดินทางมาครับ ก็สิไกลอย่างน้อยประมาณจัก 100 กว่าเมตรนี่ละ ตัวมันสิเดินทางมา ของเฮามันอยู่ปลายน้ำครับ ก็สิเอาใส่บักถั่วดิน ถั่วลิสงให้เราจักรอบนี้ คันบ่ใส่เราก็สิเว้า ว่าสิว่าเฮาบ่ใส่ให้อีก กับผักเรานี่ล่ะ อันนี้สิเป็นแมงลัก ซุมนี้สิเป็นหอมอิหยังก็บ่ฮู้ ถ้าทางพุ่นเราปลูกหอมแบงหอมหยังครับ เอาไว้กินในครัวเรือนนี่ล่ะ นี่พี่น้อง บักแตงมันเริ่มเป็นหน่วยเป็นลูกแล้ว นี่ ใหญ่แล้ว มันต้องการน้ำครับ ดอกก็ออกหลายแล้ว เพิ่นสูบใส่หว่างอาทิตย์ก่อนๆนะครับ ถ่ายอยู่นี่ลูก ถ่ายอยู่นี่ อยู่ในหุมนี่ แม่นหยัง ถ่ายอยู่ในหุมเนี่ย ซุมนี้ก็งามอยู่ครับ ก็เลยต้องเอาใส่ให้เรา ช่วงนี้ก็ต้องเลี้ยงน้ำแหน่จักหน่อย มันฮ้อนคือคนนี่แหละครับ นี่ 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 มื้ออื่นก็พอเก็บตัวนี้ ปลูกบ่หลายครับ หกเจ็ดคู่ เจ็ดแปดคู่ ปลูกส่ำน้ำเฮามีนั่นล่ะ เฮ็ดอิหยังกะยา มันขึ้นอยู่กับน้ำครับ พืชผลการเกษตรนี่ ถ้าเฮามีแหล่งน้ำที่มันใช้ได้ตลอดปี เฮาก็เฮ็ดได้ตลอดปีคือกันครับ นี่ดอกออกหลายแล้วครับ ถึงว่าสิบ่งามก็มีดอกอยู่พี่น้อง ก็สิได้เก็บอยู่ดอก สามสี่เทื่อ สี่ห้าเทื่ออยู่ดอก พอได้ค่าขนมข้าวต้ม พอได้ค่าปุ๋ยค่ายาค่าพันธุ์ขึ้นอยู่ดอก ดีกว่าเฮาสิปล่อยให้พื้นที่มันว่างครับ น้ำกำลังเดินทางมา นี่แดดก็ได้ เอาแดดแยงตาพี่น้อง หลานก็ย่างนำก้นดีดี บอกว่าอย่าย่างนำหลาย นี่ นี่ ฟังทางนี้บ่งามปานใด มันคือว่านั่นล่ะ เฮ็ดร่องเฮ็ดคูไว้โดน ดินมันแน่น พอจะปลูกปั๊บ เฮาดึงไถพรวนดิน ฝนก็ตกมาห้ำอีก มันก็เลยดินแน่นครับ อันนี้เราปลูกหอมพี่น้องนี่ ถ่ายอยู่นั่นละ ถ่ายตายอยู่นั่นละ นี่น้ำกำลังเดินทางมา นี่มานำร่องนี่แหละครับ เมื่อกี้สามทิดเอาเครื่องตัดหญ้ามาตัดนี่แหละ เล่านี่ นี่ นี่ มาฮอดนี่แล้ว นี่ นี่กำลังไปครับ คราวเดียว คราวเดียว นี่ คันเฮาบ่ตัดออก น้ำมันเดินทางช้าครับพี่น้อง นี่ เดี๋ยวต้องเขามาเก็บเศษใบไม้ใบอะไรออก ไปขอเบิ่งน้ำเบิ่งในก่อน หลานก็ย่างนำก้นดีให้ เพีย อ้อยเฮาก็ได้ เอ้ย เกิดดีแท้เลยพี่น้อง อ้อยนี่ หญ้า <laughs> เอาไว้นี่ซะก่อน มันบ่หลายดอก ประมาณไร่ ไร่หนึ่ง เอาครับ บักแตงเต็มแล้ว โอ้ แดดฮ้อนพี่น้อง บัดนี้เฮาก็สิเอาใส่นี่ครับ ใส่ผักใส่หญ้าให้ยายนาง แล้วก็ใส่ถั่วจักหน่อย เพราะว่าจั่งใดก็ได้สูบแล้วเนาะ ฮ้อนฮ้อนพี่น้อง ฮ้อน แตงสิใส่หลายแน่จักหน่อยครับ เพราะว่ามันแห้งไปโดน แล้วก็สูบใส่บ่พอ 2-3 มื้อ เดี๋ยวความชื้นความหยังมันก็สิแห้งเร็วครับ สิเฮ็ดให้แห้งเร็วก็เลยใส่หลายๆ จักหน่อย แล้วก็ข้างกันเพิ่นก็สิเอาคือกัน แต่ว่าบอกเพิ่นแล้วล่ะ เพิ่นเฮ็ดร่องน้ำร่องหยังไปแล้ว นี่ครับ เต็มหมดแล้ว เต็มหมดแล้ว พอดียายนางมามื้อแลงก็มาเห็นก็สิบ่ได้จ่ม เราเป็นห่วงแตงเป็นห่วงของเรา สูบให้แน่ สูบให้แน่อยู่หั่นล่ะครับ มื้อสามทิดว่าง สามทิดก็มาเฮ็ดให้ครับ สามทิดทำงาน สามทิดก็บ่ได้เฮ็ดให้เรา ก็มีแต่สามทิดนี่ล่ะเฮ็ดให้ บักแตงก็พอเอาไปตำแล้วเด้ หน่วยใหญ่ก็หลายแล้วครับ เดี๋ยวแต่เหลียวเห็นนี่ หน่วยใหญ่ๆ หน่วยมันตึงๆ ก็หลายแล้ว พุ้นน่ะ จังหน่วยพุ้นครับ อู้ แดด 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 ซุมนี้ก็มาหลายแล้วนี่ ลงมาแน่แล้วครับ เต็มแล้วก็พอแล้วก็ไล่ๆ มาใส่นี่ก็สิพอแล้วครับนี่ นี่ คลองนี่ก็สิไหลซาแน่ คลองนี่ก็เต็มมาแล้วครับ บ่โดน บ่โดน นี่ จังสิก็เต็มแล้วครับนี่ เอาพี่น้อง ก็สิลาพี่ลาน้องจังกับบรรยากาศแดดๆ นี่ละ เดี๋ยวสามทิดขอเบิ่งน้ำเบิ่งหยังให้ยายนางก่อน น้ำมันก็ล้นลงมาหลายแล้ว ถ้ามันเต็มมันหยังเฮาก็สิได้ปล่อยไปให้เพื่อนบ้านเนาะครับ เพิ่นก็เสียวคือกัน โดนแล้วสวยแล้ว ตอนนี้ก็ 5 โมงกว่า สิ 5 โมงแล้ว ใกล้สิเที่ยงแล้ว เดี๋ยวสามทิดสิฟ้าวเฮ็ด ก็สิฟ้าวไปหากินข้าวกินน้ำ เซาเมื่อยเซามีแฮงพุ้นละ ช่วงบ่ายช่วงหยังเฮาจังมา เสียหญ้าดายหญ้าของอ้อยเนาะครับ พุ้นละ บดๆ ค่ำๆ พุ้นละพี่น้อง ช่วงมันแดดๆ เฮ็ดบ่ได้ดอก เอาสำหรับบรรยากาศหน้าโคก บรรยากาศสูบน้ำใส่แตงใส่พืชผลการเกษตรให้ยายนาง สามทิดก็สิพาพี่พาน้อง ฝากพี่ฝากน้องไว้ส่ำนี้ก่อนครับ ครับ ท้ายนี้สามทิดก็ขอขอบคุณขอบคุณเนาะครับ พ่อแม่พี่น้องเฮามาสู่ผู้สู่คนแหละครับ ที่เข้ามารับชมคลิปของสามทิดตั้งแต่ต้นจนจบ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ ขอบคุณทุกกำลังใจครับ ฝากเป็นกำลังใจ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ ที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆ เนาะครับ คลิปหน้าสามทิดสิพาพี่พาน้องไปหยังก็จังคอยชมคอยติดตามครับ ครับ สำหรับคลิปนี้สามทิดก็สิเอาไว้ส่ำนี้ก่อนครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ